สวัสดีครับผม มาใส่เบ็ดปลาไหลเหมือนเดิมครับ เหยื่อปลาซิวครับผม เดี๋ยวดูขอบสระแล้วก็เลาะไปในเหมืองนู่นครับผม ไปครับ ตรงนี้รูครับผม อุ๊ยกินแล้วครับ กินแล้วครับ แย่ปุ๊บกินปั๊บอีกแล้วครับ ปล่อยไปก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ตรงนี้รูครับผม เดี๋ยวไปดูครับ ถ้ามีตัวเดี๋ยวมีลุ้นครับผม ตรงนี้รูครับ ครับผมใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ ตรงนี้อีกรูครับ แต่ไม่รู้ว่ารูนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับผม ลองใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ ครับผมเดี๋ยวผมไปหาไล่ ดูใส่ก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเดินลุ้นกันครับ ครับผม เพิ่งใส่ไว้ได้เจ็ดรูเองครับผม น้ำในนาน้ำในนาเพิ่งจะเริ่มแห้งครับ ปลาไหลน่าจะยังไม่ค่อยลงครับผม ก็ใส่ไว้เจ็ดรูก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอเดินลุ้นกันครับผม ครับเนี่ยรูแรกครับผมแย่ไปกินนะครับ แต่ไม่ได้ดึงเชือกเข้าไปครับผม ลองมาดึงดูครับ โอ้มีตัวครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับผม โอ้ โอ้ อุ้ย เหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับโอ้ย โอ้ไม่ดึงเชือกเข้าไปครับแต่กินครับผม อุ้ยตัวแรกครับผม เหลืองซึ่งปึ้งเลยครับ รูนี้รอยดึงเชือกเข้าไปครับผม ดึงเข้าไปหน่อยนะครับ มีน้ำกระเพื่อมมาฝั่งนี้ด้วยครับผม ลองดึงดูครับ โอ้อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้โอ้เหลืองซึกปึ้งเลยครับ เหลืองซึกปึ้งอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ เหลืองซึกปึ้งอีกแล้วครับ อืมตัวที่สองครับผม นี่ก็เหมือนรอยดึงเชือกเข้าไปครับผม นี่นะครับ รอยดึงเชือกเข้าไปครับ น่าจะอยู่ครับผม โอ้อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ โอ้ โอ้ดึงแรงครับดึงแรงครับ ดึงแรงอยู่ครับ โอ้ โอ้โห โอ้โหเหลืองซึ้งปึ้งเหลืองซึ้งปึ้งโอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ครับผม โอ้ย โอ้ยมันหมายครับ โอ้ย ในรูนี้ลอยดึงเชือกเข้าไปแล้วครับผม โอ้โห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 โอ้ยอันนี้เชือกเส้นเล็กด้วยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้อย่านะอย่านะ เชือกเส้นเล็กซะด้วยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ เชือกเส้นเล็กด้วยครับ ตรงนี้ชันด้วยครับโอ้ย โอ้ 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 เหลืองอีกแล้วครับ โอ้ย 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 โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ยโอ้ย เหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับ โอ้ มันหมายครับผม อุ้ย นี่ดึงเชือกไปตึงแล้วครับ ครับผม มาง่ายมากเลยครับ โอ้ ไม่อยู่ครับผม ฟาวครับดูนี่ฟาวครับเดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ใหม่ครับ หัวทิ่มเลยครับ ตูดกระดกเลยครับผม นะครับ หัวทิ่มลงไปเลยครับ เรามาดูกันครับผม อยู่ไหมเนาะ รูนี้น่ามีลุ้นครับผม โอ้อยู่ครับรูนี้อยู่ครับผม อยู่ครับ ครับอยู่ครับรูนี้อยู่ครับ โอ้ โอ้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  โอ้ยาลูกยาโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหตัวนี้บิ๊กบิ๊กครับโอ้โหโอ้โหเหลืองซึ่งปึ้งเหลืองซึ่งปึ้งโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ครับผม ปาด มันหมานครับ ครับผม พอแล้วครับ ได้ห้าตัวครับผม โอ้ยใส่บิ๊กบิ๊กงั้นเลยครับ ครับผม โอ้ยเหลืองเหลืองทั้งนั้นเลยครับ หมานอยู่ครับผม แต่ห้าตัวครับตัวแต่ละตัวครับผม โอ้ย เหลืองซึ่งปึ้งเลยครับ โอ้ ห้าตัวนี้ก็ แจ๋วแล้วครับใส่แป๊บเดียวเองครับผม ไม่นานครับ ก็รูนั้นยังไม่ได้ตัวครับผม ที่ดึงพลาดรูนึงครับก็ปล่อยไว้ก่อนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคอยู่ครับ นะครับตัวใหญ่ๆครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขนาดนี้กระทะบานเลยครับผมสองตัวผัดกระทะบานแน่นอนครับ